ทำนายฝัน ฝันเห็นสัตว์ป่า สามารถทำนายความฝันได้ว่า ช่วงนี้ใครที่เข้ามาขอความช่วยเหลือ ก็ต้องรอดูข้อมูลหรือความเห็นของคนอื่นประกอบด้วย ว่าควรให้หรือไม่ ระวังเรื่องอารมณ์ของคุณให้ดี เพราะมันจะนำพาความเลวร้ายมาหาคุณ คุณมักจะถูกนินทาให้ร้ายอยู่เสมอ ต้องระวังเป็นพิเศษกับเรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่ที่จะไม่ค่อยปกติ และเป็นเหตุให้ท่านกังวลใจ ให้ระวังเรื่องสุขภาพและการเจ็บป่วยอย่างไม่คาดคิดมาก่อน คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจในช่วงระยะนี้อีกด้วย ความหมายในเรื่องของการงาน มีความเสี่ยงที่จะเปลี่ยนงานออกจากงาน บางทีถึงขั้นตัดสินใจเปลี่ยนอาชีพไปเลยก็ได้ ระวังจะเกิดความผิดพลาดจากน้ำมือของคุณ เพราะว่าไปหลงเชื่อผิดคน หากคิดจะเก็งกำไรหรือเล่นหุ้นจะไม่ได้ตามเป้าหมาย ควรรอเวลาสักนิดหลังจากวันเกิดของคุณไปแล้ว ดวงจะดีขึ้น ความหมายในเรื่องของความรัก คนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความสัมพันธ์กับมิตรต่างเพศ คุณควรระวังเกี่ยวกับคู่ครองของคุณ เพราะอาจมีเรื่องร้อนใจหรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ คนที่เคยทะเลาะกันหรือหึงหวงกันอยู่จะดีขึ้นและจะกลับมารักกันกว่าเก่า ตีเลขเด็ดทำนายฝัน ฝันเห็นสัตว์ป่า เลขเด่นนำโชคชุดเลขท้าย2ตัวได้แก่ 09 89 60 16 29 ชุดเลขท้าย3ตัวได้แก่ 202 079 801 059 030 หากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานตีเลขเด็ดกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ